เร่งสวัสดีคุณครูทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนนะคะ เรื่องที่ครูจะพูดวันนี้ เรื่องแรกเลยก็คือการใช้อุปกรณ์ นะคะอุปกรณ์ในห้องพัสดุทุกคนรู้หมดของอยู่ตรงไหนไปหยิบมาใช้ได้ แต่เวลาเก็บ ท่านไม่เก็บเลย ทิ้งทุกที่ เราไม่รักของเลย ถ้าเราทิ้งหมดคนเอาไปแล้ววันหลังเราเอาที่ไหนใช้ล่ะคะ ทุกคนต้องช่วยกันประหยัดค่ะ สมบัติส่วนรวมก็นึกถือว่าเป็นสมบัติของเราด้วย ถ้าเราเก็บดูแลรักษาดีมันก็ใช้ได้ยาว เอาเงินไปทำอย่างอื่นก็ได้ไม่ใช่ต้องมาซื้ออุปกรณ์ตลอดเวลาเลย เพราะเราทิ้งหมด มีทุกที่ นะเพราะนั้นใครที่เอาอะไรไปใช้ ขอความกรุณา ช่วยเอามาเก็บที่เดิมด้วย นะคะอีกเรื่องหนึ่งขยะ ดูแลเขตรับผิดชอบ ก่อนเข้าห้องสมุดนี่วางไว้เต็มข้างหน้าหมด เสร็จแล้วกลับมาทิ้งเต็มหมดเลยทุกที่ พูดทุกเวรพูดทุกวันแต่เราไม่เอาไปปฏิบัติเลย ครูไปโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งเป็นวันเสาร์ ครูชื่นชมชื่นชมโรงเรียนนั้นมาก ไม่มีขยะสักชิ้นเดียว ซึ่งวันศุกร์นั้นตอนเย็นไม่มีการทำเวรแล้ว ทุกคนกลับบ้านหมด แต่ครูไปเจอวันเสาร์โรงเรียนก็ไม่มีขยะสักชิ้นหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนวัดปราสาทก็เป็นแบบนั้นนะคะทุกคนมาชื่นชมขยะไม่มี แต่ตอนนี้พฤติกรรมนั้นมันหายไปไหน เราชอบอยู่กับกองขยะเหรอลูก ใครมาเห็นก็ ส่ายหน้าทำไมเป็นแบบนี้
ยืนดีๆยืนบ่นอะไรเฮ้ย
ทุกอย่างมันต้องเริ่มที่ตัวเรา
บอกกันดีๆคุณยายก้อยไม่รู้อะไรนั่งลงแล้วน่ะ
เราไม่ทิ้ง และเห็นใครทิ้งก็ช่วยกันเตือนช่วยกันว่า
เองมันเด่นไงวันนี้แต่ชีวิตของคนอื่นถ่ายได้
ไม่ใช่ธุระไม่ใช่ โรงเรียนก็เหมือนบ้านเราหลังนึง เช้ามานี่มาอยู่โรงเรียนแล้ว กลับไปก็เย็น เพราะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลบ้านของเราให้มันสะอาดให้มันเรียบร้อย นะฝากไว้ด้วย ฝากจังเลยแต่เราไม่ค่อยจะรับฝากกันเลย อีกเรื่องหนึ่งเรื่องอาหารกลางวัน ระดับมัธยม กรุณาใครที่จะรับประทานอาหารกลางวันช่วยซื้อด้วย ไม่จำเป็นจริงๆอย่าไปซื้อตรงนู้นเพราะแม่ครัวเขาเตรียมอุปกรณ์ไม่พอ บางครั้งไปซื้อที่นู่นเลยเยอะ เขาก็ไม่พอแล้ว เพราะไม่ได้เตรียมไว้ให้ เพราะนั้นเห็นใจคนทำครัวด้วย อย่าเอาแต่ใจตัวเองนึกอยากกินอยากกินวันนี้ไม่อยากกินก็ไม่กิน เวลาครูจันกีฬาเอามาขายเนี่ยช่วยกรุณาซื้อเขาจะได้ตรวจสอบยอดได้ว่าวันนี้ต้องเตรียมอาหารเพิ่มเท่าไหร่ นะ อีกอย่างหนึ่งปสี่
เขาบอกอะไรให้ฟังไม่ได้นั่งยืนคุย
รู้สึกว่าจะมีอาหารเสริมมาเยอะ แล้วโรงเรียนนั้นให้อาหารบริการฟรีนะคะ สารอาหารก็ครบถ้วน แต่เราไม่ชอบทาน ชอบเสียตังค์ อ่ะวันนี้ใครจะรับประทานอาหารกลางวันที่โรงอาหารบ้างช่วยยกมือค่ะปสี่
น็อตพูดปออะไรเดาหัว
แน่ใจยกสูงๆ ไอ้ไอ้วันนี้นับที่ได้เท่าไหร่ จะได้จัดถูก
อะไรข้าวเหรอกิน
เดี๋ยวถ้าเพราะว่าข้าวมันเหลือ มันเสียหาย
ยกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละคนเดียวปะ
คนเดียวเหรอที่ไม่กินอ่ะ
คนเดียวปะเนี่ยคนเดียว ไอ้ปาล์มสองคน
ใช่
สองคนค่ะ
สองคนนะคะ เดี๋ยวจะตัดออกสองคน เดี๋ยวถ้าไม่ไปเอาข้าวกล่องเจอกัน
เมื่อวานเหลือเยอะมากเลยข้าวกล่อง
มันเสียหายค่ะ เราเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว เสียทุกอย่าง บูดเน่าเสียเปล่าๆ เอามือลงค่ะ อันนี้เราให้ทานฟรีนะคะ ไม่ได้คิดสตังค์ แต่เราไม่ชอบทาน บางคนเอามาเอง ถามมีอะไรมา ไข่ดาว ไข่เจียว ซึ่งโรงเรียนเรามีไหมไข่เจียวอ่ะ มี แถมนอกจากไข่เจียวแล้วยังมีกับข้าวอื่นด้วย ทานไม่ได้ ต้องกินไข่เจียวที่บ้าน ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากหลายเรื่องนะคะ เอาไปปฏิบัติด้วย คงจะไม่เจอแบบเก่าๆอีกนะคะ ทั้งโตทั้งเล็ก อ้ออีกเรื่องหนึ่ง ร้องเพลงชาติ โอ้โห อนุบาลร้องเสียงดังมาก ปหนึ่งปสองดังมาก เด็กโตๆที่ร้องเพลงได้ถูกต้อง เนื้อหาถูกต้อง เสียงไม่ค่อยมี นะ เพราะนั้น เราต้องนำน้องไม่ให้น้องนำ นะ ช่วยกัน ไม่ต้องให้บังคับ ไม่ให้ต้องตะโกนบอก ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ
พูดดี
ได้ครับได้ค่ะ
ๆเออพูดอ้วนได้อะไร
ได้ไหมคะ ครูยังบอกได้ไหมคะ เธอ ได้ ตอนเนี้ย อีกอย่างหนึ่งฝ่ายอีกเรื่องหนึ่งการทำความเคารพ เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักกันเลย
กู
เดินสวนทางเหมือนครูนี่ตัวนิดเดียวนักเรียนมองไม่เห็น นะ แต่ครูไม่ได้ทักตรงนั้นหรอกค่ะ เอ้ย ทำไมไม่ไหว้มาอะไร ไม่ได้พูดอะไร แต่มันเป็นมารยาทที่ใช้ไม่ได้ เมื่อก่อนเราจะมีคำขวัญที่ว่าโลกประสาทยิ้มไหว้ทักทายกัน แต่ปัจจุบันนี้ พฤติกรรมนี้มันเหลือน้อยเหลือเกิน นะ กลับไปคิดปรับปรุงตัวเอง แยกเข้าห้องเรียนค่ะ